สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับหารถ เอส ยู วี นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆนะ มาให้ดูอีกคันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นรถ bmw นะครับ x5 นะครับ x5 นะครับ xDrive สี่สิบ อี M Sport นะครับโฉม F สิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สำหรับประวัติของรถคันนี้นิดนึงครับ เป็นรถมือเดียวนะ ป้ายแดงนะครับ ออกศูนย์ Millennium Auto นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่า Service ที่ศูนย์มานะครับ เช็คระยะมาพร้อมใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ครับเป็นตัวไฟฟ้านะ ชาร์จไฟฟ้าแล้ววิ่งได้ตามข้อมูลนะครับ วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ประวัติไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ จมน้ำพลิกคว่ำไม่มีนะ ราคารถคันนี้นะครับ แจ้งกันเลยครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ กับรถสวยๆนะครับ ภายในสวยภายนอกไม่ช้ำนะครับ สำหรับภายในรถคันนี้ครับ อย่างที่เห็นครับ เบาะหนังสีน้ำตาลตอนหน้าตอนหลังนะครับ เบาะสวยนะ texture ของเบาะค่อนข้างสวยมากๆนะครับ รถคันนี้เป็นตัวสลูปนะครับ สลูปสองตอนตอนหน้าตอนหลัง ตัวนี้ขับสี่นะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับนะ Twinpower Turbo นะครับ ชุดแต่งของรถคันนี้ก็เป็นชุดแต่ง M-sport นะครับ แพ็กเกจจากศูนย์ เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะครับ Navigator นะ Push Start นะครับ Keyless Entry สี่ ประตูเลย ที่สำคัญมี Ambient Light นะครับ เครื่องเสียง Harman Kardon นะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อรถดีอยากขายมานะครับสำหรับรถสวยๆ คันนี้นะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ